สวัสดีครับ ผมอุ้มโตต้าโคราชนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกับอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับผมก็คันนี้เตรียมส่งมอบนะครับผมก็ด้านหน้านะครับ ก็ได้เปลี่ยนเป็นเหมือนตัวเกรดรุ่น GR Sport เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้า GR Sport นะครับ เขี้ยวก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตรงช่องลมชายด้านล่างนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เหมือนเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นแบบก้างปลานะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็เปลี่ยนใส่โลโก้แก้วให้ด้วยนะครับผม ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็ซุ้มล้อก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับทำเป็นสีขาวมุกเนาะแล้วก็ด้านหน้าก็ได้มีการจัดทรงเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นโช้ค Profender นะครับรัดด้วยยางโตโย ST3 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้เป็นกระแสมากๆเลยนะครับสำหรับโตโยนะครับ ก็เกาะถนนนะครับ ผมก็ต้องเป็นยางตัวนี้เลยนะครับ ในช่วงเวลานี้เนาะ มือเปิดนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ หลังคาเป็นสีดำเงานะครับ ด้านหลังก็จะทรงให้เหมือนกันนะครับ เป็นสปริงโหลด progressive ของ Profender นะครับ ข้างหลังก็ใส่เป็นโช้ค piggyback นะครับ ด้านหลังเนาะ นี่นะครับ คาดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านล่างด้านชายด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ เป็น GR Sport นะครับ มีโลโก้ GR Sport ให้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นเกรดรุ่นตัว G นะครับ ผมก็ ถ้าเทียบกับตัว GR ก็ประหยัดไปได้หลายแสนเลยนะครับผม ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถแอดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ